ไล่ไปตั้งแต่สภาวะการรอบดาวพฤหัส ต่อด้วยสภาวะการรอบดาวฤกษ์ และสภาวะการรอบดาวนิวตรอน ซึ่งก็แน่นอนว่าลำดับถัดไปก็ต้องเป็นสภาวะการที่สุดขั้วรอบทรงกลมสีดำที่มืดมิดของขอบฟ้าเหตุการณ์ Event Horizon ที่เปรียบได้กับชั้นบรรยากาศที่ห่อหุ้ม Singularity หรือก็คือภาวะเอกฐานของหลุมดำ ที่เป็นตัวแทนของพื้นผิวดวงดาวเฉกเช่นดาวเคราะห์ ซึ่งสภาวะการที่นั่น ความรุนแรงนั้น คงเลวร้ายสุดขั้วไม่ด้อยไปกว่าดาวทั้งสามดวงที่กำลังจะกล่าวถึงแน่ๆ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลต่างๆของดาวทั้งสามดวง เรามาดูแนวคิดของสภาวะที่เกิดขึ้นหลังขอบฟ้าเหตุการณ์ Event Horizon จากภาพยนตร์เรื่อง Interstellar ทะยานดาวกู้โลก ในตอนที่โจเซฟคูเปอร์พระเอกของเรื่อง ที่รับบทโดยแมทธิวแมคคอนาเฮ ในตอนที่ถูกดูดเข้าหาแกนกลางของหลุมดำ โดยในช่วงที่พระเอกกำลังตกเข้าไปนั้น สภาวะในทรงกลมสีดำมืดมิด เบื้องหลังขอบฟ้าเหตุการณ์ Event Horizon นั้น ถึงแม้ว่าอาณาบริเวณนั้น ความเข้มของสนามแรงโน้มถ่วงจะสูงมากๆ ชนิดที่ตัวของคูเปอร์เอง แม้ว่าตัวเขาจะอยู่ภายในยาน และสวมชุดอวกาศอยู่ แต่ก็แทบที่จะทนไม่ไหวกับแรงโน้มถ่วงอันมหาศาลที่กำลังดึงยานอวกาศของพระเอกเข้าหาแกนกลางของหลุมดำ หรือก็คือจุดที่เป็นที่อยู่ของ Singularity แต่ในความเป็นจริงถ้าหากว่าสภาวะการที่เกิดขึ้นภายในทรงกลมสีดำ เบื้องหลังขอบฟ้าเหตุการณ์ Event Horizon นั้น เป็นไปได้ในแบบสมมติฐานของทางช่องที่กำลังจะยกตัวอย่าง